เอาครับพบกันเช่นเคยครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคู่สกุลดัมซิ่งปูนด่วนครับ นี่ครับเลือกหางครับ เสี่ยนุครับผมเรียก บ้านๆคือปกติผมก็จะเรียกหัวหน้านะครับ ส่วนมากผมจะเรียกหัวหน้านะครับ มาดูนะครับนี่หัวหน้าเอาได้ครับหัวหน้า
ยังว่ามันสิเหลือหางให้เจ้าหางบ่นะครับผม
โอ้จะเหลือหางไหมนะครับ
นี่น่าจะเป็นรถโม่นะครับ
เอาเว้ยเอาหางได้ มายางนี้กล่องยังไง
เอาผมมันช่วงนี้ป๊อดยางเก๋เลยรถโม่ใส่เต็มดาบ โคตรเด่นเลยครับผม
เนี่ยหัวหน้าครับหัวหน้าได้หางได้ครับเลือกไป
จังหวะ
เลือกได้แล้วต้องจัดเต็มดากได้บางฝุ่นนะ
เบิ้งเลย อ๋อจังหวะนะครับอันนี้หางผู้ใดนี่ครับนี่โอ้หางไอ้กบไม้นี่หางไอ้กบไม้เนาะ
เออหางไอ้กรอบครับหางไอ้กรอบ
โอ้บางคนมันก็เต็มดาบนี้เลยเสียมีมีเหรอ
นี่ซ้ำนี่พอดีบางฝุ่นน่ะไม่ใช่กว้างกว่านั้นเออซ้ำนี่พอดีเลยนี่
อ๋อต้องเอาหล่นๆเลยมันเดียว
เอ้ยเช้าเช้าโอ้ยมันจะไปตำเขา
เศร้านี่ นี่นี่นี่ไม่ว่างนะครับนี่เราไปดู
นี่มันจะถ้าล้นมากๆมันจะไปรังแกรถมอเตอร์ไซค์นะครับ
เราไปดูด้านหน้านะครับ
เวลา เวลาแซงมันก็ก็ต้องจะไอ ต้องแซงต้องหักออกไปเยอะนะครับถึงจะพ้นนะครับ
นี่มีเจ้าของหมดแล้วนะครับ
เอาขนาดเดียวในแบบ
เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่ามันเหลืออีกครั้งหนึ่งนะครับตามที่ดูนี่มันเหลืออีกครั้งหนึ่ง
เรามาเดิน เรามาเดินตามคนดังนะครับเนี่ย
มันเหลืออีกครั้งหนึ่งนะครับ
จะเลือกหางไหนครับ
แต่ว่า
ไปไปยางไป
นี่รถโม่อันนี้โคตรโคตรเด่นนะครับบางคนโอ้โคตรล้นเลยนะครับ
เอาเลือกหางเบื้องรถโม่เนาะอยากขับบ่ขับไหมครับรถโม่
สวยสวยสวย นี่นะครับ ขอขอพันก่อนครับขอพันก่อนเออขอพันก่อน
เอาผ่านก่อนนะครับ
นี่ครับนี่ก็มีเจ้าของแล้วนี่ก็มีเจ้าของแล้วนะครับ
อ่า
หางรถเบียดมีเจ้าของไหมครับ
หางโลหางโรเบตยังไม่มีเจ้าของเอาหางโรเบตไปใส่ของก็ได้ครับ
หางโอ้ยบอกไป
หางโรเบตใส่แป้งใส่อิฐบล็อกก็ได้นะครับ
บอกไปอีกแล้ว
อืม
สีเริ่มเก่าแล้วนี่สีเสียตรงสีไหมนะครับ
อ่า
นักสีใจเขาต้องทำสีใหม่
เอ้าของกระสุนมันบ่
อืมไม่ห้องกับดู
เจ้สีเข้มบ่แม่นบ่ดิ
แมน แมน แมนไม่ต้องหนีนะ นี่ของ
โอ้ย
ของแดงครับนี่
หูจักมัดครับเรา
คิดว่าคิดว่าเนี่ยครับคิดว่า
คือจังสิมาอยู่นี่เป็นปีเลยนะหูจักมัดตลอด
อันนี้ห้องอายาครับเห็นดูครับเห็นดูว่าพุ่นยังเย็นนี่
เออ
เหลือน่าจะเหลือครั้งเดียวนะครับ
หางสมนี่ว่า
หางแดงเหลืองนะครับ
หางเหลืองนี่ว่า
แมน
อันบังเกอร์อันนี้สมบ่แล้วเก็บผ้าใบคือเท่นะครับ
แมน ต้องต้องไปโมดิฟายใหม่นะครับ
บิวสีใหม่ใช่ไหมครับ
ต้อง
บิวสีใหม่ครับ
มาดูนะครับ
เหลืองๆนี่เห็นแต่อยู่วัดนี่ครับ
แมนครับเรื่องเรื่องเห็นจะยวน
แม่นครับ
อันนี้น่าจะ ว่างแล้วนะครับทางเดียวมีทางเดียวที่ว่างนะครับพอดีเลยนะครับพอดีกับของคัน
ของเราครับ
ต้องไปบิ้วสีใหม่นะครับ
บิวสีใหม่ครับ
รายละเอียดครับมันมีคราบปูนคนเก่าเขาไม่รักษาเท่าไหร่เนาะ เราก็ต้องหาอะไรมาเซาะปูนออกนะครับเดินเดินชมรอบๆนะครับเดี๋ยวพาเดินชมนะครับ นี่จะเป็นสีเดิมๆเลยนะครับ
นี่ครับหัวหน้าเขาก็เลือกเอาหางนี้นะครับนี่หางพนัดนะครับ อันมาหัวหน้าเอานี่บอก
มีอันนี้
โอ้นี่จะได้คอลงเลยนั่นนี่
โอ้ยไม่ใช่ปัญหาพ่นสีเลย
โอ้ไม่ใช่ปัญหา
เราเราก็ต้องมาเก็บเล็กๆน้อยๆนะครับอืมแล้วก็พ่นสีใหม่นะครับ โอ้นี่ตอนไปเข้มตัวนี้เนาะ ไปเข้มดีว่าเขาเออ
เออโอ้
เขาเกี่ยว ในการอยู่นี่
ของสามเผาครับ
ในการอยู่ในการอยู่
สีไหมสีไหม
อ้าวหน่อยหน่อยยังหมุนมาน้ำกันอยู่
เอา
เสียออกแบบให้หน่อยครับบางคนต้องจัดทำยังไงครับเนี่ย
บางฝนนี่ครับตัวอย่างนี่ตัวอย่าง
นี่นี่ใช่ไหมครับโอ้อย่างเด่นเลยครับนี่
นี่ตัวอย่างครับ นี่บอลหล่นหลายคือด้านนี่พอดีครับ แล้วก็ไฟท้ายก็จะเป็นไฟอะไรเป็นของญี่ปุ่นบ่เอองาม
งามงาม อืม ยื่นพีครับ
เออยุ่นยุ่น
เออ เฮ้ยโมแมนโมแมนโมแมน
เออสติ๊กเกอร์ก็คู่สกุลน้ำซิ่งปูนด่วนมาใส่นะครับมันจะ
นี่ อืม มันฟรีให้อยู่มันฟรีมันฟรีเอาอยู่มันฟรี
ผ่านตลอดนะครับ โอ้สิบ่ได้ขับรถหมู่มาเนาะบัด
บอกให้ผม นี่นะครับก็จะได้หัวก่อนเนาะเราค่อยเอาหางไปทำนะครับ เราค่อยเอาไปบิ้วใหม่นะครับเราก็ต้องเบิกเงินเสียเกอร์สีสีนะครับ
สีบอยสีบาย จัดไป
ขาโด่งมันมีขาโด่งมันเนี่ยขาโด่งแห้ง
ขาดงกันแล้ว ออกครับจัดไหมครับจัดไหม
อ๋อมีแรงแล้วออกว่าหาง เปลี่ยนว่า
โอ้ยแล้วก็บ่เปลี่ยนแล้วเนาะ ถ้าเจ้าหางบักดีเนาะโอ้ยความไปเฮ็ดสีไหมก็ได้มันงามเก่านี่
ทำสีใหม่รอรอดูนะครับได้ไปล่องแน่นอนนะครับน่าจะเป็นหางนี้นะครับ
อืม
โอ้มือเนี่ยมันจะว่าหลังได้เลยเนาะ
รอดูครับเสี่ยนุว่าจะได้ไปล่องครับอยากล่องแหงครับเลย
ไปเบิ่งเดี๋ยวทำให้ชม โอ้เดี๋ยวว่าคอยนั่นตัวนี้นะ
พื้นบ่ใช่ใช่
เอ้ยได้ปูนมาเดี๋ยวบ่ปัดออกนะ
ใส่ถึงน้ำมันก็ได้นี่ดิบัน
อ๋อหางแต่ยาคือเหลี่ยมมองเนาะ
โอ้ยบุ่มเหมือนกันน่ะล่ะ
บอกว่าเป็นบุ้มปูนไหมว่ามองปูนเนี่ยเห็นบ่ บ่ค่อยมีปูนนี่
อ๋อน้ำยาล้างโม่ดิหัวหน้า
บ่เป็นหยังหรอกวะ
น้ำยาล้างโม่เลยครับดึกเลย
โอ้อันนี้
ออกมัดนั่นนี่โอ้ปูนก้อบักหนาวะนี่ไหม
อันนี้ อันเดี๋ยวอันย่ำลงแล้วอันเดี๋ยวบ่เป่าออกมาเออบ่บ่มันบ่ปัดออก
บ่ปัดบ่ปัดออก
ไม่ปัดออกมันก็จะเป็นแบบนี้นะ ก็เป็นเป็น เราค่อยๆรักษาไปนะครับ เดี๋ยวรอดูนะครับว่ามันจะมาแค่ไหนว่าเรา ตั้ง คงไม่ใช่ตอนนี้หรอก ตอนที่ได้รถมานะครับรอชมอีกครั้งหนึ่งนะครับไม่รู้ว่าจะได้สองหกหรือสามหกครับ
สองหกเอาละหัวหน้า
เด็กเอาสามหกนะเสียจะนะ
อืม เอ้ยสองหกเอาแล้ว
สามหกนะสามหกหนาจิกาเลยนะที่จะเทนะเสีย
เออหนาจิกาได้บ่
เนี่ยจ้างวานรุ่นอยู่นะครับ เสียเกอร์รู้แต่ว่าเสียเกอร์ไม่บอกนะครับว่าได้รุ่นไหนนะครับ
มันอยู่ใน control ผมอยู่แล้วครับรถ
บึ้ยในคอนโซลผม โอ้เรียบร้อยนะครับ
โอ้โอ้
โอ้
คืองามแต่วะ
เด็ดเด็ดเด็ดครับวะ ฝากติดตามช่องเสียเกอร์ได้นะครับคู่สกุลดัมซิ่งบุญด่วนมากค่ะพาโฆษณามาไหม
โอ้ มา ได้ครับได้ครับเดี๋ยวจัดให้ครับ
จัดยังครับ
เดี๋ยวจัดให้จักแผ่นไม่ได้จัดแนวอื่นดอก
โอ้ นี่รถ พ่วงนะครับไม่มีครับ ก็จะประมาณนี้นะครับได้ไปล่องแน่นอนนะครับ
อยากลองแห้งมานะครับ งามเถอะวะ ดูดูแกพูดอะไรบ้างครับ ดีใจนะนี่
ถ้ามีหัว
น้ำตาจะไหลเลยครับได้ไปล่อง
ให้ช่างเขาโมดิฟายให้ใหม่นะครับ ครับผมคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าเหมือนกันนะครับ
ก็อย่าลืมติดตามช่องเสียเกลือด้วยนะครับคู่สกุ้ลดั้มซิ่งคุณด่วนนะครับผม
โอ ขอบคุณมากครับ
สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม
ฝากช่องโม่ซิ่งปูนด่วนไว้ด้วยนะครับนี่
บ๊ายบาย โอ้ยเรียบร้อยแล้วไป คนนี้ บ๊ายบายครับบ๊ายบายฝากติดตามช่องผมเลยนะครับอย่าติดตามช่องเสียเกลือนะ
ช่องอะไรครับช่องอะไรครับ
คู่เออ <laughs> โม่ซิ่งคุณด่วนครับ
<laughs> เอา